สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิวอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่อง Billista ค่ะ ทุกคนวันนี้บิวดู ตาอิดโรยไหม <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกค่ะทุกคนจริงๆแล้วตอนเนี้ย บิวเพิ่งกลับมาจากไปฉีดวัคซีนโควิดมานะคะทุกคนแล้วก็อันเนี้ยของบิวอ่ะเป็นเข็มที่หนึ่งนะคะทุกคน ซึ่ง <laughs> มันปวดมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูอันนี้ ไปฉีดมาเห็นไหมเอ่ย อืมบิวยังไม่แกะออกเลยอ่ะคือกลับมาตั้งแบบหลายชั่วโมงแล้วแหละแต่คือมันมันมันปวดอะ <laughs> บิวอะไม่กล้าไปโดนมันเท่าไหร่เลยค่ะทุกคนก็ หลังจากที่คลิป ก่อนหน้านี้นะคะที่บิวมาเล่าให้ฟังว่าเออบิวได้คิวฉีดวัคซีนโควิดนะคะที่โรงพยาบาลราชวิถี ซึ่ง ก็ตอนนั้นก็คือขอสละสิทธิ์ไปนะคะเพราะว่าเหมือนที่แรกข้อมูลที่ได้มาก็คือว่าถ้าเป็นคนมีโรคประจำตัวอยู่เดิมฉีดที่ราชวิถีจะได้เป็นไฟเซอร์แต่วันที่บิวไปฉีดอะค่ะ ถึงถึงคิวบิวแล้วอะก็คือเหมือนเขาเปลี่ยนเกณฑ์นิดหน่อยนะคะก็คือเปลี่ยนมาเป็นแอสตราแทนแล้วไฟเซอร์ก็กันไว้ให้กับน้องๆนักเรียน วันนั้นก็คือ ก็เลยขอเจ้าหน้าที่เขาสละสิทธิ์นะคะซึ่งเขาก็โอเคแล้วก็ บิวก็เลยเอ่อลงทะเบียนใหม่นะคะที่แรกก็ว่าจะไปฉีดซิโนฟาร์มใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็วันที่บิวจองซิโนฟาร์มไปอะค่ะทุกคนซึ่งก็ยังไม่ คือเราอะลงทะเบียน จะฉีดซิโนฟาร์มไปแต่ว่ามันยังไม่ได้รับการยืนยันกลับมาแล้วในวันเดียวกันนั้นนะคะก็คือมีของนนท์พร้อม ที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับวัคซีนไฟเซอร์พอดีนะคะบิวก็เลยลงทะเบียนไปแล้วก็โชคดีมากเลยที่ลงทะเบียนปุ๊บไปลงทันค่ะทุกคนคือเขาเปิดรับแบบ ประมาณกี่พันคนจำไม่ได้แล้วอะแล้วคือบิวอะไปตอนแบบ แทบจะเป็นแบบชั่วโมงท้ายๆที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วแล้วก็โชคดีที่ที่ยังมีที่ว่างนะคะก็สรุปว่าบิวก็มาได้ไฟเซอร์ของที่นนท์พร้อมนะคะแล้วก็วันนี้ทุกคนไปฉีดมาแล้ว <laughs> ของบิวของเอ่อฉีดที่ หอประชุมของเซ็นทรัลเวสเกตนะคะทุกคนก็วันนี้ก็ได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนคือตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้คือหลังจากที่ฉีดปุ๊บนะทุกคน ผ่านไปแบบไม่ถึงสิบนาทีอะบิวรู้สึกได้เลยว่าเออมันเริ่มปวดแขน ทีแรกก็คิดว่าเออมันน่าจะสักประมาณนึงแหละมั้งคงไม่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแต่ก็ปวดปวดขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็อีกอาการหนึ่งที่บิวเป็นหลังจากฉีดไฟเซอร์ก็คือ รู้สึกว่า คอมันแห้งอะรู้สึกคอมันแห้งผากยังไงไม่รู้เออรู้สึกว่าคอมันแห้งตอนนี้มีอยู่สองอาการ พอบิวกลับมาถึงห้องบิวก็แบบนั่งนิ่งๆอะทุกคน <laughs> เหมือนรอว่าแบบเออก็กินพาราเข้าไปให้มันลดปวดใช่ไหมคะแต่แต่ก็ยังปวดอยู่ดีเนี่ยรอจะแบบจะไปอาบน้ำสระผม แต่มันยกแขนข้างเนี้ยถ้าไม่ขึ้นเลยทุกคนคือบิวอะถนัดขวาใช่ไหมบิวก็เลยให้ พี่พยาบาลฉีดข้างซ้ายให้แต่ตอนนี้ยกแขนไม่ขึ้นแล้วนะ <laughs> นี่ไม่รู้เลยวันนี้แบบจะจะสระผมไหวไหมถ้าสุดท้ายแล้วยกแขนขึ้นสระผมไม่ไหวบิวกำลังดูว่าเออบิวจะไปให้ที่ร้านเขาช่วยสระให้ดีไหมแต่ตอนเนี้ยหกโมงเย็นแล้วทุกคน <laughs> ยังตัดสินใจไม่ได้เลยก็คือบิวอะไป ฉีดของนนท์พร้อมใช่ไหมคะทุกคนก็คือได้คิวฉีดตอนบ่ายโมงแต่ว่าบิวอะก็เดินทางไปถึงที่เซ็นทรัลเวสเกตก่อนเดินทางไปถึงตั้งแต่ประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงค่ะทุกคนแล้วประมาณเที่ยงสิบห้าเขาก็เริ่มแจกบัตรคิวแล้วก็เริ่ม run เอกสารต่างๆคือยอดฉีดต่อวันนะคะคือจำนวนคนไข้ต่อวันอะเยอะนะทุกคนเป็นหลักพันคน แต่ว่ามันน่าแปลกมากที่บรรยากาศมันไม่แออัดนะคะแล้วก็ทุกอย่าง flow ไปได้แบบ ได้ดีมากๆค่ะทุกคนคือพี่ๆเจ้าหน้าที่ทำงานกันเต็มที่ระบบการวางระบบในการฉีดวัคซีนก็คือดีมากนะคะแทบจะไม่ไม่ต้องรอนานเลยอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มรับบัตรคิวจนกระทั่งได้ฉีดวัคซีนแล้วก็มานั่งรอสังเกตอาการสามสิบนาทีอะ ของบิวนะใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยที่เล่าให้ฟังอะแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเองค่ะทุกคนซึ่งดีมากเลยแล้วก็ศูนย์ที่บิวไปฉีดเนี่ยทุกคนตอนที่เรานั่งสังเกตอาการสามสิบนาทีหลังฉีดวัคซีนนะคะเขามีดนตรีสด มาเล่นให้กับคนไข้ที่มาฉีดวัคซีนฟังด้วยนะคะบรรยากาศมันก็เลยแบบเพลินๆชิลๆอะทุกคนมันแทบจะแบบไม่ค่อยกังวลอะไรเท่าไหร่ แต่ของบิวอะตอนนั่งสังเกตอาการคือเริ่มเริ่มปวดแขนแล้ว <laughs> ตอนนั้นก็ภาวนาว่าเอออย่าเพิ่งมีไข้หรือมีอาการอื่นๆเพราะว่าจากเซ็นทรัลเวสเกตกลับมาที่ห้องบิวใช้เวลาเดินทางน่าจะแบบประมาณชั่วโมงครึ่งอะทุกคนเพราะว่าจะต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที เปลี่ยนสายแล้วก็มาต่อ บี ที เอส อีกนะคะก็ภาวนาในใจว่าเออขอแค่ปวดแขนพอนะอย่าเพิ่งไข้ขึ้นนะขอให้ถึงห้องก่อนถ้าจะถ้าจะไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนอันนี้บิวมีตัวอย่างมาให้ดูอันนี้พอเราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่พยาบาลที่ฉีดให้เราก็จะเอาป้ายนี้ติดเสื้อเรา ก็คือเป็นเวลาที่เราได้รับวัคซีนแล้วก็เวลาที่เราจะต้องสังเกตอาการสามสิบนาทีต้องรอถึงกี่โมงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นป้ายที่ได้มานะคะแล้วก็ มีบัตรนัดฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะทุกคน ของบิวนี่ ฉีดอีกทีเป็นเดือนธันวาคมเลย แล้วก็ที่น่าน่าค่อนข้างประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วถ้าใครที่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยอะค่ะทุกคนข้อมูลการฉีดวัคซีนของเราก็จะขึ้นในแอปพลิเคชันหมอพร้อมใช่ไหมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่บิวอยู่ในกลุ่มที่เขาคอยประกาศข่าววัคซีนนะคะว่ามีที่ไหนให้ฉีดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เห็นมีเพื่อนๆหลายคนนะที่ฉีดกันไปแล้วก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเออข้อมูลเขามันมันตกหล่นข้อมูลยังไม่ขึ้นโชว์ในหมอพร้อมเลยหรือว่าบางคนไปฉีดแล้วก็รอหลายวันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะ ข้อมูลกว่าจะขึ้นในหมอพร้อมใช่ไหมคะ แต่บิวอะทุกคนฉีดเสร็จตอนประมาณบ่ายโมง นั่งสังเกตอาการจนถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง แล้วเมื่อกี้ก่อนที่บิวจะอัดวิดีโอเนี่ย ประมาณห้าโมงกว่าๆห้าโมงเย็นกว่าๆค่ะทุกคนบิวลองเข้าไปเช็คในหมอพร้อม อ้าว ข้อมูลฉีดวัคซีนของบิวที่ฉีดไปวันนี้ทุกคนขึ้นในหมอพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เร็วมาก เร็วมากจนตกใจเลยอะ ประทับใจจริงๆ คือวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยนั่นแหละ เหนื่อย เดินทางก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือปวดแขน แต่ว่าก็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 ถือว่าเป็นวันที่ดีค่ะ ได้ฉีดวัคซีนโควิดแล้วสักทีหลังจากที่รอมานานนะคะ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็วันนี้นั่นแหละมาแชร์ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีอาการอื่นๆ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วบิวจะมาอัดเพิ่มนะคะ เพื่อนๆลองมาแชร์กันว่าแต่ละคนได้ฉีดวัคซีนอะไรกันบ้าง บิวคิดว่าตอนนี้ได้หลายคนน่าจะรอฉีดเข็มสาม หรือว่าเพื่อนๆอีกหลายคนที่จองโมเดอร์นาไว้ก็น่าจะได้ ทยอยเรียกคิวไปฉีดตามโรงพยาบาลที่ตัวเองจองไว้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่า ต้นเดือนพฤศจิกาก็เห็นมีข่าวว่าโมเดอร์นาเริ่มเข้าที่ไทยแล้วกับคนที่แบบจองไปกับโรงพยาบาล ใครฉีดอะไรมาแล้วบ้าง อาการหลังฉีดเป็นยังไงกันบ้าง มาแชร์ได้นะทุกคน เพราะว่าจากที่บิวไปฉีดมาวันนี้นะคะ ต่อให้เป็นไฟเซอร์ครบสองเข็มแล้วคุณหมอเขาก็แจ้งว่าเออภูมิมันจะอยู่ประมาณสัก ห้าหก เดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าว่าจะต้องฉีดอะไรต่อนะคะ นั่นแหละวันนี้ก็ขออัปเดตเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอาการข้างเคียงอื่นๆอะไรเพิ่มเติมบิวจะมาอัดเล่าให้ฟังเพิ่มอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ เรายังอยู่กัน ในวันที่ไปฉีดวัคซีนนะ เมื่อกี้สักประมาณสามทุ่มกว่าๆค่ะทุกคนจู่ๆก็รู้สึกปวดหัว จู่ๆก็ปวดปวดขึ้นมาเฉยๆ หลังจากที่ฉีดวัคซีนมาแล้วรู้สึกว่าปวดแขนอย่างเดียว คือบิวฉีดวัคซีนประมาณตอนบ่ายโมงใช่ไหมทุกคน พอฉีดไปประมาณสักสิบนาทีอะไรเงี้ย ก็เริ่มปวดแขน ซึ่งตอนนี้ก็ยังปวดปวดอยู่ปวดเยอะค่ะทุกคน กินพาราไปแล้วนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนกลับมาถึงที่ห้อง แล้วก็ไม่มีอาการอื่นเท่าไหร่ เมื่อช่วงเย็นประมาณหกโมงรู้สึกเหมือนตัวมันจะรุมๆนิดนึง แต่ก็ไม่มีอะไรค่ะ จนเนี่ย เกือบสี่ทุ่มแล้วเนี่ย จู่ๆปวดหัว <laughs> คืนนี้จะได้นอนปะเนี่ย <laughs> เริ่มกังวลแล้วเนี่ย เริ่มกังวล คือมันปวดเองนะทุกคน ไม่ได้ปวดเพราะว่าเราแบบ กังวลหรืออะไรเงี้ยนะ คือแบบไปอาบน้ำใช่ไหม อาบน้ำอยู่ก็รู้สึกมันแบบเริ่มปวดนิดนึงแล้ว พอแบบออกมาจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบปวดแบบจริงจังอะจริงจังแล้วเนี่ยตอนเนี้ย บิวว่าเดี๋ยวบิวจะกิน พาราอีกสักรอบแล้วเดี๋ยวไปนอนดีกว่านะคะ เพราะเพื่อนบิวหลายคนบอกว่าของพวกเขาคือไข้จะขึ้นสูงแบบ ช่วงช่วงเข้านอนกับช่วงแบบนอนไปแล้วอะเดี๋ยวไข้จะเริ่มมีไข้นะคะไปก่อนเดี๋ยวมีอาการอะไรเพิ่มเติมบิวมาอัปเดตนะคะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะทุกคน อันนี้ก็เข้าสู่วันที่สองแล้วหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมานะคะ ก็คือไปฉีดมาเมื่อวาน ทุกคนสรุปว่าเมื่อคืน วิวแทบไม่ได้นอนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าปวดแขนมาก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 ทุกคนมันเราอะฉีดกันประมาณตรงนี้ใช่ปะคะ มันไม่ได้ปวดแค่ตรงนี้นะ มันปวดยาวมาจนถึงเนี่ยเกือบข้อศอกเลยอะ คือปวดมากๆค่ะทุกคน คือมันหลับไม่สนิทแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นทั้งคืนจริงๆทั้งคืน แล้วจนแบบประมาณสักตีสามบิวรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่สามารถทนกับการหลับหลับตื่นตื่นได้อะก็ตื่นมานั่งแป๊บหนึ่งแล้วก็ง่วง แล้วก็จะเข้านอนอีกรอบ ก็ปวดอีกอย่างเงี้ย แล้วคือนอนก็คือจะนอนได้แค่นอนหงายกับนอนตะแคงขวา เพราะว่าฝั่งเนี้ยนะ ไปโดนมันไม่ได้เลยนะ คือตอนนี้ยังปวดอยู่ แล้วคือมาตอนเช้าเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันปวดมากกว่าเมื่อวานอะทุกคน เมื่อวานกินพาราไปสองรอบแล้วก็ไม่ไม่ได้ช่วยให้ลดอาการปวดแต่อย่างใดนะคะทุกคน เออปวดมากเลยอะ แล้วก็เมื่อคืนประมาณสักเที่ยงคืนนิดๆนะทุกคนจู่ๆบิวก็รู้สึกว่าบิวหิวมากมากๆแต่บิวอะไม่มั่นใจว่ามันเป็นผลจากวัคซีนหรือเป็นเพราะบิวหิวเองนะคะ สรุปตอนประมาณเที่ยงคืนกว่า มานั่งกินขนมเค้กไปสองชิ้น <laughs> มันหิวจนแบบนอนไม่ได้หิวจนแบบแสบท้องคือต้องกินต้องหาอะไรกินให้ได้เดี๋ยวนั้นเลยอย่างเงี้ยก็เลยกินเค้กไปสองชิ้น <laughs> เอ้ยแต่ว่าโชคดีมากค่ะทุกคนสรุปว่าบิวอะไม่มีไข้นะคะ รอดตายไปตอนนี้ก็คือนี่แหละ มีแค่ปวดแขนมาก ซึ่งบิวคิดว่ามันคงไม่มีอาการไปมากกว่านี้แล้วนะเนอะเพราะว่าปกติแล้วถ้ามีอาการเยอะๆก็จะประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงหลังฉีดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจออาการข้างเคียงเยอะหน่อย แต่ตอนนี้น่าจะรอดตายแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะต้องกินพารากดอาการไปเรื่อยๆทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงแหละทุกคน แล้ววันนี้ก็คงไม่สามารถจะไปยกของอะไรหนักๆได้อย่าว่าแต่ยกของเลย แค่ขยับตัวแล้วแขนขยับไปด้วย <laughs> ก็ระบมแล้วนะคะ บิวว่าอาการข้างเคียงของบิวจากการฉีดไฟเซอร์เข็มแรกก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว เพื่อนๆไปฉีดกันมาเป็นไงบ้างคะ เราต้องใช้เวลากี่วันนะกว่าแบบอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนจะหายแต่ละคนเป็นไงกันบ้างก็มาแชร์กันไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะทุกคน เดี๋ยวช่วงนี้ที่บิวยังไปทำอะไรไม่ไหวเดี๋ยวบิวมานั่งไล่อ่าน <laughs> วันนี้นะคะก็คงจะขอปิดคลิปไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรก พร้อมกับอาการข้างเคียงไว้ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็สามารถไปติดตามข่าวตามกลุ่ม Facebook ได้นะคะ มีมีหลายๆกลุ่มนะที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่เขาจะคอยประชาสัมพันธ์ว่าช่วงนี้มีที่ไหนให้ฉีดวัคซีนฟรีบ้างและแต่ละที่ต้องทำยังไงลงทะเบียนแบบไหน แล้วก็จะได้ฉีดวัคซีนตัวไหนเป็นสูตรไข้หรือเป็นสูตรไม่ไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปติดตามได้เลยนะคะ ช่วงนี้วัคซีนเริ่มหาฉีดได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ เอ่อแล้วก็ถ้าใครไปฉีดวัคซีนก็อย่าลืม พกบัตรประชาชน พกปากกาติดตัวไปด้วยนะคะ บางที่ก็อาจจะให้เราปริ้นใบ confirm ลงทะเบียนติดตัวไปด้วย หรือถ้าใครที่มีโรคประจำตัว มียาที่กินอยู่ประจำนะคะ ก็อย่าลืมถือยาประจำตัวเราไปให้คุณหมอประจำศูนย์ฉีดช่วยดูให้นะคะ ว่าของเรามีข้อยกเว้นหรือจะต้องมีข้อปฏิบัติตัวยังไงที่มาก เป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆหรือเปล่านะคะ วันนี้บิวก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอไปกินยาและขอพักแขนต่อไม่ไหวปวดมากเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันจนมาจบคลิปเลยค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ หรือถ้าใครที่กำลังติดโควิดอยู่ก็ขอให้แข็งแรงโดยเร็วหายไวๆนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ